สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจากแนวทางของวันจันทร์วันที่ 10 เดือน 3 2568 เดือนมีนาคมนะจ๊ะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้า พ้นฮานอยมัดรวมมื้อวานจ้าวันที่9สำหรับน้อยมัดรวมจะเลขเด่นเด่นไปที่7และ9กันเด่น4ผลน้อยรอบแรกจะน้อยเฉพาะกิจ72148เด่น7วิรุธ7เฉพาะกิจบนมาลักลอยจ้ะสำหรับ48จับคู่เข่าตรงๆจะมาเน้นๆเลยชุดกัน สำหรับน้อยพิเศษจ้ะ87166สำหรับ71จับคู่เข่าตรงๆจะชุดเด่นของเฮามาเน้นๆเลยตรงๆเต็มๆเด่น7วิ่งหลุด7มาลาง66พลาดไป สำหรับน้อยรอบปกติจ้า181879สำหรับ79รอบปกติจับคู่เข่าตรงๆจ้ะแต่ว่าเน้นผิดตัวเนาะ แต่ว่ามาตรงๆคู่เด่นนอนมาเลยจ้ามาคู่กันเลยแต่จับคู่เข่าตรงๆเด้อจ้าเด่น7วิ่งหลุด7มาเด่น9วิ่งหลุด9มา รอบ VIP จ้า634 74สำหรับ34สุดกันของเฮาจ้าเด่น4แต่บ่ได้จับ34ให้เนาะจับเลขพี่น้องให้4หาเข้ามา34จ้าสำหรับ74ลาง VP นี่คือมาคู่เด่นของเฮาเลยเนาะ เด่นชุดเด่นของเฮาเขาเด่น7วิรุธ7จะจับคู่เขาอยู่ชุดกันมาเน้นๆเลย ปังตัวละ สำหรับสูตร3ตัวของเฮาพลาดไปโอ้โหปูนโพบักโม่บักพร้าวเมื่อนี่เขา4น้อยเต็มเต็มจะสำหรับ5น้อยมัดรวมของเฮาจ้าปัง ปังคักเอหลี4น้อยเต็มเต็มเลยวันนี้ยินดีกับคนที่ตามยินดีกับพี่น้อง FC ที่นำไปเป็นแนวทางละกันเนาะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาเนาะจ้าข่าวตัวใดแบบไรสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันเนาะ1คอมเมนต์คือ1กำลังใจเราจะฝากด้วยละกันจ้ะสำหรับวันจันทร์มื้อนี้มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจ้าจากไหนกะมีพี่น้อง FC หลายคนหลายท่านทักทายแล้วก็ถามกันเข้ามาเนาะขอรหัสลับเนาะจ้ะอันนี้คือรหัสลับของแอดจอยเนาะจ้ะแต่ก็ แอดจอยบอกไว้ก่อนเนาะจ้ะอันนี้คือบ่ได้บังคับเนาะจ้ะขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC แต่ละคนแต่ละท่านเนาะรหัสลับเด้อจ้ะเด้อบ่แม่นเบอร์โทรจ้ะ สำหรับ ฮานอยของเฮามื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจากกับฮานอยมัดรวม ฮานอยมัดรวมจะเลขเด่น วันนี้เด่นไปที่43จ้า จับคู่ สำหรับเด่น3จะจับคู่ 3 7กันจากกันเด่น9มี 91 92 93 94จ้ะ3ตัวบนจ้ะ493 190จ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้า3ตัวบนฮานอยมัดรวมวันนี้เลขเด็ดตัวเน้นจะ3ตัวบนเน้นไปที่340ละกัน ตามด้วย364เด่นชุดกันจ้า91 92 3 6 3 7 4 8ตามด้วย45สำหรับฮานอยมัดรวมแอดจอยให้4น้อยจะเฉพาะกิจถึง VIP เลยหรือว่าขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะสำหรับมัดรวมของเฮาเนาะจะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะจะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะ มักตัวใดก็มักตัวใดชอบตัวใดก็จดไว้แคปไว้เนาะจากมื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทาง สุขดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะ ขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า